ได้ติ
เนี่ยก็มีรถแจ่ม
เสียส้มปลาต่อนค่ะบัดนี้ SawEsanBanthung เสียส้มปลาต่อน
กำลังเล่อยู่
จ้ากำลังแล่เอาก้างมันออกอยู่ค่ะ
หมาสุกเติม อย่างนี้
อืม
แล่แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดสะอาดค่ะ
เอาน้ำมาใส่หัว
ตอนส่วนผสมเขาก็สิมีเขาก็ตำกระเทียม ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
แล้วก็ใส่ข้าวนึ่งข้าวข้าวเหนียวนึ่งเนาะข้าวเหนียวสุกนึ่ง
ใส่ข้าวสุก
เขาก็หมักไว้แม่นบ่ค่ะบัดนี้
หมักไว้
หมักหมักไว้จักมื้อแล้วแต่อากาศบ่
สามมื้อแล้วแต่อากาศ
อ๋ออากาศร้อนอากาศ
สามมื้อละ
อ่าสามมื้อแล้วค่ะเขาก็สิได้ กินส้มปลา ให้เป็นชิ้นๆค่ะ ตำส้มปลาต่อนนะคะสูตร SawEsanBanthung ตำส้มปลา เครื่องปรุงเขาก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็สิมีกระเทียมเนาะโขลกกระเทียมให้มันแหลก ปลาเขาก็สิใส่เกลือจักหน้อยเนาะค่ะ ใส่เกลือ
คลุกให้เข้าให้มันได้ขั้นเกียร์ให้มันได้
อ๋อ เราตำแล้วก็ให้คั้นหมักให้มันเข้ากันกับกระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนึ่งค่ะเพื่อเป็นตัวเฮ็ดให้มันเปรี้ยว ทิ้งไว้ประมาณจักสองสามมื้อค่ะถ้าว่าถ้าอากาศอบร้อนอบอ้าวแหน่ก็บ่หลายมื้อเด้อค่ะก็สิเป็นอ่าส้มปลารสเปรี้ยวๆแซ่บๆค่ะ ส้มปลาค่ะส้มปลาต่อนสูตร SawEsanBanthung ค่ะ
ภาษาไทยก็เอิ้นส้มจี คลุกให้มันได้
คลุกปลาให้มันได้ที่เด้อค่ะคลุกปลาใส่กับเกลือนวดใส่กับเกลือคั้นใส่กันเลยค่ะ เนื้อปลาเนี่ยเอาก้างเอาหยังออกแล้วเนาะค่ะเนาะก้างสันมันออก
ปลาตัวนี้ก็สดกันนะนี่ เนี่ยมันเละ ชิมดูเองชิมเลย
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวนึ่งเนาะค่ะข้าวเหนียวนึ่งตัวที่เฮ็ดให้ส้มปลาเรามีรสเปรี้ยว ตำให้เข้ากับกระเทียมจ้ะแล้วค่อยมา
ตำในมือยายเปื้อน
เออ จ้ะ
จำบ่ได้
อืมก็สิบ่เป็นหยัง
คลุกเคล้าเข้ากัน
ที่เราคลุกแล้วค่ะเราก็มาคลุกกับเอ่อปลาที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ เพราะว่าปลาเรานวดเอ่อกับเกลือแล้วคลุกเข้าให้เข้ากับเกลือแล้ว
คั่นให้ดีๆให้เข้าเกียร์ดีๆเนี่ยก่อนสิใส่ คั้นบ่โดนแต่นะยาย
เรานวดเข้ากันแล้วเราก็บรรจุใส่กล่องพลาสติกไว้เลยเนาะ
เออ
บ่ให้อากาศเข้าเนาะปิดฝาดีๆจ้ะ
อืมปิดฝาให้ดี บ่ฮ้อนเลยจ้ะ อย่ามาไทย อร่อย ต้องใส่เค็มไหลก็ ย่านน้ำเป็น
อืม
ต้องใส่พอดี
อ๋อค่ะ ถ้าใส่เค็มหลายมันนานเป็นต้องใส่ให้พอดีเนาะค่ะรสชาติให้พอดี
เค็มหลายก็เค็มโพดเค็มหลายก็บ่แซ่บคือว่า
ไปแล้วบ่ล่ะเทนมีเทนมีเทน
ชิมซอยกันดู รสชาติอยู่ที่ปลายลิ้นนะ เขาก็คายทิ้งไปเลย
ฝ่ายังกับตากล่องตากล่องไม่ใจเย็นด้วย
อย่างนี้สิชิมซะด้วยกัน
บรรจุกล่องไว้เนาะค่ะ
เสียที่อย่างบ่แซ่บบ่มีอร่อยค่ะ
แซ่บอ่าค่ะ อร่อย
อร่อยนะคะ อร่อยแน่นอน
ส้มปลาต้อนค่ะ
แซ่บ
สูตรสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ ดิบเด้อค่ะ เดี๋ยวเป็นพยาธิใบไม้ในตับเราต้องเฮ็ดให้มันสุกก่อนค่อยกินค่ะ
อ่า เสร็จ
ค่ะ ปิดฝาภาชนะแล้วปลาคือเราก็ต้องกินสุกนะคะเนาะชุบไข่ทอด ปิ้งค่ะเราสิมาปิ้งมาทอดก็ได้เนาะค่ะ สาวอีสานบ้านทุ่งค่ะส้มปลาตอน
ส้มปลาตอน
อันนี้ส้มปลาต่อนเด้อค่ะนี่เป็นแล้ว สามมื้อเนาะค่ะเนาะใช้เวลาสามมื้อหอมหอมค่ะกลิ่นหอมโชยมาเลย ค่ะ
อร่อยค่ะ
แต่เราต้องเฮ็ดสุกเด้อค่ะอย่ากินดิบเด้อสูตรอาหาร SawEsanBanthung ต้องกินสุก เปรี้ยวดีแล้วค่ะเปรี้ยวรสส้มหอมแล้วค่ะ
เป็นหนึ่งหั่นหอมใส่
หั่นหอมหอมหั่นหอมหัวแดงเนาะ
หั่นหอม นะหั่น
ใส่ทอดหอมหัวแดงชอบแซ่บ